คนเชียร์ให้ประกวดนางงาม น้องนาทัชชานับวันยิ่งสวยคล้ายคิมเบอร์รี่ โตเป็นสาวใช้ชีวิตเมืองนอก สาวน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมนีสำหรับน้องนาทัชชา ไอศวรรย์ ควิทเชา เธอนั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างดี เนื่องจากเธอมีหน้าตาสะสวยตั้งแต่เด็ก ซึ่งปัจจุบันน้องได้โตเป็นสาวแล้ว บอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยวันสวยคืน งานนี้ทำเอาหนุ่มๆทั้งประเทศใจแทบละลายกันเลยทีเดียว ชื่อไทยไอศวรรณน้องนาทัชชาไม่มีชื่อเล่น ทั้งชื่อเยอรมันแล้วก็ชื่อไทย แม่บีเป็นคนตั้ง การเรียนหัวปานกลาง แต่ไปในทางค่อนข้างดี ไม่เก่งวิชาเลข น้องชอบวิชาเกี่ยวกับการแสดงและศิลปะ เกรดไม่ขอบอก เพราะที่ไทยกับเยอรมันเกรดจะต่างกัน เวลาว่างและความสามารถพิเศษ เล่นโรลเลอร์เบลด เล่นสเก็ตน้ำแข็ง เรียนเต้นอยู่ ถีบจักรยาน ว่ายน้ำ เล่นฮูลาฮูป ชอบงานศิลปะ อยากเป็นนักร้อง คุณพ่อของนาทัชชาชื่อมาทิน เป็นคนเยอรมัน เป็นครูสอนหนังสือ สิ่งที่ชอบและไม่ชอบ ชอบไปทะเล เวลากลับไทยน้องจะไปประจำ คืออยุธยา กรุงเทพ หัวหิน น้องเคยไปสุพรรณ ระยอง สมุย ชะอำ ที่ไทยน้องชอบกินปลาทูทอด น้องกินอาหารได้เกือบทุกอย่าง กินเผ็ดได้นิดหน่อย ไม่ชอบหัวหอม ไม่ชอบพริกหยวก สำหรับที่เยอรมัน ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้น ที่นั่นมีแนะนำเรื่องการดูแลนักเรียนในช่วงนี้อย่างไรบ้าง และมีการเรียนการสอนแบบไหนคะ ที่เยอรมันดีขึ้น เริ่มใช้ชีวิตตามปกติ โรงเรียนน้องเปิดแล้ว แต่ในห้องน้องคุณครูจะแบ่งเด็กเป็น2กลุ่ม ผลัดกันไปเรียน ช่วงนี้เรียนแค่อาทิตย์ละ2วัน ช่วงที่อยู่บ้านน้องจะทำการบ้านส่งครูทางคอมพิวเตอร์ค่ะ เยอรมันเขาแนะนำคือหยุดการทักทายแบบถึงตัว ไม่ว่าจะจับมือ จะหอม จะกอด ต้องใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ ทิ้งระยะห่าง พยายามล้างมือค่ะ แม่มีวิธีสอนน้องนาทัชชา เรื่องการทำความสะอาดอย่างไรบ้าง สอนวิธีการทำความสะอาดคือ ปกติเยอรมันจะอากาศหนาว เสื้อผ้าใส่ซ้ำได้ แต่ช่วงนี้จะบอกน้องถ้าออกนอกบ้าน กลับมาต้องเปลี่ยนชุดทันที ไม่ใส่ซ้ำค่ะ อีกอย่างคือรองเท้าปกติฝรั่งจะเดินเข้าบ้าน ตอนนี้กลับมาถอดทันทีค่ะ แฟนคลับแน่น จุดเริ่มต้นคืออะไร เริ่มมาจาก YouTube คือเมื่อก่อนนี้แม่บีต้องการอัปโหลดวิดีโอน้องนาทัชชา ให้ตากับยายที่ไทยดู แล้วพี่ๆแฟนคลับเขาตามมาจาก YouTube เขาก็ถามว่าเล่น Facebook อะไร แล้วแต่ก่อนแม่บีมีเพื่อนไม่กี่คนใน Facebook เพราะเรารับแค่เฉพาะญาติๆ ต่อมาก็เปิดรับเพื่อน แล้วก็มีถามอีกว่าเปิดเป็นเพจได้ไหม สักพักหนึ่งถึงได้เปิดแฟนเพจน้องนาทัชชา ตอนนั้นเริ่มจากยอดผู้ติดตามแค่100กว่าๆเอง